ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้ามาทำการถอด แกนซักของฮิตาชินะครับพี่น้อง <coughs> แกนซักของฮิตาชิ มีพี่น้องหลายท่านถามว่าอยากเห็น วิธีการถอดแกนซักเครื่องซักผ้าฮิตาชิเพราะว่าจะได้เปลี่ยนลูกปืนตลับลูกปืนมันแตกมันเกิดเสียงดังนะครับพี่น้องนี่นะครับ หลังจากที่เราได้ไปดูวิธีการถอด แกนซักเครื่องซักผ้าซัมซุง LG มาแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาดู แกนซักฮิตาชิว่ามันจะถอดกันยังไงนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราได้ทำการถอดถังด้านในมันออกมาแล้วนะครับอันนี้นะครับ ถังด้านในมันออกมาแล้ว <coughs> เราก็จะต้องมาทำการถอด แกนซักออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตลับลูกปืนนะครับตลับลูกปืนของมันก็จะมี2ตัวเหมือนกันนะครับ ล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมจะพาพี่น้องมาถอดกันเลยนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องไปดูเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับว่า เครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องตกใจเลยว่าเอ้า มีแค่นี้โอ้โห จะทำได้นะเนี่ยขนาดของผมอ่ะ ตัวละ 3-4 พันอ่ะตอนนี้กองอยู่ข้างฝาเลยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วแค่นี้จะทำได้เหรอ ทั้งกองนี่200ยังไม่ถึงเลย <laughs> นี่นะครับพี่น้อง <coughs> อันนี้แหละครับ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องว่าทำไมผมถึงไม่เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยอย่างพี่น้องเข้าใจว่าโอ้ยเอาตัวนั้นดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าปืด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  2-3 ปืดก็เสร็จแล้วนะครับอันนั้นมันยังง่ายเกินไปนะครับพี่น้องมันง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้กองนี้จะเป็นแรงบันดาลใจกับพี่น้องมือใหม่ว่า เครื่องไม้เครื่องมือแค่นี้ก็หากินได้เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่สำคัญเท่าเราเข้าใจทำนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเครื่องมือแค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง ไปสังเกตดูนะครับว่าอ้าวเขาทำได้นี่เราก็ต้องทำได้ดิเครื่องมือเราอ่ะโอ้โหกองอยู่ข้างฝานะตัวละ 3-4 พันโหทิ้งไว้นานแล้วต้องทำใหม่ละทีนี้ คิดใหม่ทำใหม่ละเริ่มทำดีกว่า เมื่อคิดได้ทำได้แล้วนะครับคิดได้แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับพี่น้องเรามาเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำกันเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับฐานนี้นะครับ และตอนที่จะเอาเข้าไปใหม่นะครับ อย่าสับรางนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ พี่น้องหลายท่านเอาเข้าแบบนี้ <laughs> นี่นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับนี่ แหวนตัวนี้จะต้องอยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ออกมาแล้วครับพี่น้องนี่นะครับ แค่นี้ก็ออกได้แล้วนะครับพี่น้อง ทีนี้หลังจากที่มันออกมาแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ <coughs> อย่าไปรีบร้อนนะครับ ด้านในสินยางตัวนี้ เขาจะมี สปริงอยู่นะครับไว้รัดขอบยางเพื่อให้ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วนะครับพี่น้องถ้ามันหลุดออกมาเราก็ต้อง <coughs> เก็บเข้าที่เดิมนะครับอย่าให้มันขาดนะครับเพราะตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่นะครับใช้งานได้อยู่ เพียงแต่ลูกปืนมันแตกนะครับที่พี่น้องจะต้องการเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับออกมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ มันก็มีแค่นี้ครับนี่ ทุกอย่างตรงนั้นให้มันอยู่สภาพเดิมของมันเลยนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นมาเราก็มาทำการถอดลูกปืนเพื่อจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าก่อนที่พี่น้องจะถอดมันนะครับเอาสามขาเข้าใส่นะครับ ต้องหาน็อตมันมาใส่นะครับหรือว่ามีบล็อกมาเสียบไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันเกลียวตัวนี้นะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปเพราะแกนซักถ้าเราจะเอาลูกปืนออกมันจะดันนะครับ ครับหลังจากมันยึดกันแบบนี้แล้ว แล้วก็ทำการหมุนเลยครับนี่นะครับ หมุนเลยครับนี่นะครับ ฝืดเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมครับ หนักมือเลยครับนี่ วิธีการถอดนะครับ บ้านๆเลยนะครับนี่นะครับ บ้านๆเลยครับหลังจากนั้นมาพี่น้องเห็นแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วอ๋ออย่างนี้ถ้าเจอเครื่องมือของผมอ่ะโอ้โหปื๊ดเดียวก็ได้สบายแล้วนี้นะครับ อันนี้ถ้าเข้าใจเป็นแบบนี้แล้วอาจจะเอากี่ปืดก็ได้ครับทีนี้ครับเพราะเราเข้าใจทำมันแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับออกได้เลยนะครับหมุน หลุดหรือเปล่าเนี่ยหลุดแล้ว อะไรหลุดลูกปืนหลุดแล้ว <laughs> นี่นะครับ หลังจากที่เรา ได้ลูกปืนมาใหม่แล้วนะครับนี่นะครับนี่ เราจะเปลี่ยนลูกปืนแล้วว่างั้นเถอะครับนี่ออกแล้วนะครับออกแล้ว และแต่ก่อนจะเปลี่ยนลูกปืนอย่างที่ผมอธิบายครับถ้าแกนซักรั่วไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับอีกหน่อยตัวนี้ก็จะเสียแล้วครับไม่ดีนะครับ นี่นะครับ ลูกปืน2ตัวเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันจะใหญ่กว่ากันนะครับเห็นไหมครับนี่จะใหญ่กว่ากันนะครับ อันนี้ไอตัวปืนไอตัวล่างนะครับนี่ครับไอตัวที่อยู่ไอ กับถังนี่นะครับ ลูกปืนที่ตัวนี้นะครับมันจะ ไอตัวนี้มันจะใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปฝืนบางครั้งเราอาจจะงงว่าเอ้ย เราใส่ผิดเราอาจจะมาใส่ตัวนี้ก็ได้ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับมันเข้ากันไม่ได้ถ้าเราฝืนกันไปมันก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับเพราะเราต้องเคาะมันแรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดี ไอตัวนี้ไอตัวที่ ที่มันอยู่ติดถังเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับอันนี้นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ หลังจากนั้นมา ลูกปืนตัวนี้เราได้มาใหม่แล้วก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปว่าการเปลี่ยนลูกปืนจะต้องเอาใส่กระบอกนี้ไปก่อนนะครับนี่นะครับนี่ นะครับ เอาใส่กระบอกนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับเราเปลี่ยนแล้ว เราเริ่มเปลี่ยนแล้ว เราก็เอาบล็อกนี่นะครับ จับมันไว้ ไว้ก่อนนะครับถ้ามันตรงเป้ามันก็จะลงดีครับ นี่ครับ ถ้ามันลงล็อกมันดีมันก็จะลงไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่แล้วก็เคาะ ตามเหลี่ยมของมันได้ตอนนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนลูกปืนแล้วนะครับ อันนี้มา ทำให้น้องดูว่า มันทำได้แบบนี้แหละครับ <laughs> นี่นะครับทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้เหมือนกันครับนี่นะครับนี่ เราจะยัดตรงนี้ไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปเดี๋ยวมันเข้ายากนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาใส่ กระบอกวันนี้เลยนะครับนี่นะครับเราได้ใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราได้ใหม่มาแล้วนะครับ พอมันลงล็อกมันไปได้ดีแล้ว แล้วก็เคาะ เคาะวนไปนะครับให้มันลงล็อกของมันดีเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่แค่นี้นะครับ เข้าใจแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาเราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วเราก็เอาแกนของมันนี่นะครับ กลับเข้าไปตามเดิมเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ อ้าว ได้แล้วนะครับทีนี้ เราก็อาจจะเคาะเล็กๆน้อยๆนะครับตามขอบนี่นะครับ อ้าว มีแค่นี้เองครับจากนั้นมาก็เอาตัวนี้เข้ายัดเหมือนเดิม <laughs> นี่นะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ หลังจากที่มันลงไปแล้วนะครับนี่แล้วก็บล็อกตัวนี้ครับ เคาะลงไปเลยครับนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ที่เหลือต่อไปมันก็จะเอาน็อตเข้าเสียบ ขันลงไปนะครับนี่นะครับ วิธีขันน็อตตัวนี้นะครับสีด้านนี้นะครับ พี่น้องจะต้องขัน ตรงมุมแบบนี้ก่อนนะครับนี่นะครับนี่ ให้มันลงไปก่อนนะครับ เราจะมาขันตัวเดียวมันแน่นเลยไม่ได้มันเอียงครับมันเบียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้อง ไล่น็อตตัวนี้นะครับมุมนี้ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็มาอีกมุมนี้ไปหน่อยหนึ่งมามุมนี้ไปหน่อยหนึ่งมาอีกมุมนี้ไปหน่อย จนมันได้ขนาดของมันแล้วก็เอาตัวกลางนี่เข้าเสียบเลยครับจากนั้นก็ประกอบตามเดิมนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการถอด <coughs> แกนเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับพี่น้องเราไม่ นี่นะครับแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้ผมหวังใจว่าจะเป็นแรงบันดาลใจกับพี่น้อง มือใหม่ทุกท่านนะครับว่าพยายามทำนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือไม่สำคัญเท่าเราเข้าใจทำนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเครื่องมือของผมแค่นี้ ก็สามารถทำมาหากินได้เครื่องมือของพี่น้องตัวละ 3,000 4,000 กองอยู่ข้างฝาเก็บมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับพี่น้องคิดใหม่ทำใหม่และเริ่มทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องขอบคุณมากมายนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ